โอ,อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในพากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในเขตของกุศลเพื่อนดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดตูวเรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคอย่างนีเทว่าจิตเป็นสมาธิก็คําว่าสมาธิแต่วตั้งใจว้ยเยาะเพเหตุใดเหตุหนึ่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อั้งทางสายเข้าสู่พลิตภัณฑ์ เื่อวันนี้ได้กล่าวแล้วตามพระพุทธพจน์ทติอง์สมเด็จพระสสมาสพุตธเจ้าว่วา,าทิศสิณสิกขาเป็นกําลังของพระโสดากัพระสิกขา,า,าทิ่จิตสิขาเป็นกําลังของพระอนาคามีาที่ปัญญาสิกขาเป็นกําลังของพระอรหัตตผล นี่ถ้าเราเข้าใจรวกรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมัรถถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโภและติริชานคาถาจงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบปด้วยความรัก ประกอบไปด้วยความโลภประกอบไปด้วยความโรกรธประกอบไปด้วยความหลงอันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ข้อดิริฉานคำว่าติฉานก็หมายความว่าไปขวางดิฉานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางก็ไม่ขวางจากทางดีไม,ไม่ตรงดีเพราะว่าอาการอย่างนั้นอาการขอ้อดีดิฉาน ใจคิดเป็นใจของเดริชานวาจาก่าวเป็นตดริชานในคาถา,าเป็นวาจาของเดริชานาการทำแปลาการของดิดริฉานใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการของดดริชานทั้งหมดอันนี้จะเกิดจากการกิดตัางจิตคนดีทางวาจาคนดีทางใจกด็ดีจงอย่ามีในสมนักของเรา จงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอื่นว่าจงอย่าสนใจกอารมณ์ของคนอื่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่นให้พยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงพรมวิหารสีมีอิธิบาทสีฟังแล้วก็ต้องจำจำแล้วก็ต้องไปพุทธปฏิบัติจงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเร็วเกินไปคนเร็วก็ไม่เร็วกว่าคนเก็เรียกว่าสัตว์ในายาภูมโ ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีเราคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทำจิตเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสียถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อย่ามาเสียที่นี่เพราะอะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิศินสิขามีศินเป็นปกติคนที่เขามีีลเนี่นเขาไม่สร้างความยุ่งใหยเกิดกับบุคคลอืน่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสาคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลว,ลเลวนี่ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการผิดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบดไหนเรแล้วเราควบคุมสินสิน่งทีเรามีเท่าไหร่ ทำแหว่เมันครบธรรมะม,มีเท่าไรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทพธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้มันครบอารมณ์มิปัสนาญานมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แกบ่บุคคลอืน่น <c oughs> อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แกบ่บุคคลอืน่นก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แกต่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นเขามีอารมณ์เราร้อนเราก็จะรับอารมณ์เราร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าภูชาและปะติภูชังวันโกปฏิวันทนังผู้บูชาย,ยมว้การบูชาตอบผู้ไหวย,ยมในย่ไรตอบถ้าเรามีโทมิหารสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความเร้อร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกท่านจงพยายามควบคุมก,กำลังใจไปพื่ปฏิบัติให้ถูกแบบ พราะสถานนีเป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าย่อมไปเลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย,อย่องแต่คนดีนี่ใครหักปากใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจา้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจ้าลงโทษ อย่าความดีเข้ามาบวกถือว่าทําความดีแล้วทําความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได้ามันคนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของเราเข้าถึงพระโสดาปฏิผล์อารมณ์แห่งพระสดาปฏิผลเนี่ความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดเกงง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่เราบวชจึงเข้ามาแล้ว เวลาน,านานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้มีพูดสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากทีรู้ว่า,ารมชั่วก็เพราะว่าปากชั่วจริยากเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว้ นี่เราจะปราบความั่วของเราอะไรก็ทรงพรมีหานสี่ไว้เป็นสำคัญถ้ามีพรม,มีหานสี่แล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่พระโสดาบันท่านบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆและการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสินให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมันโทุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมโนสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นจริยาของครุวัดหรือของพระสำหรับพระเนนี่มีศีลมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเปรียบเทียบกับสติฉานสู้สติฉานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ตอนนี้เมื่อคืนอธิบายกันมาแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีกายคารพในพระพุทธธรรมประสงค์และมีศีลห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอาทิศีลและศีขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของพระโสดากษสิฐาคานี่เราพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปรารลเึ็นบอกว่าประการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จริบปัญญาเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรมรมประสงค์มีเสียบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณานุสติกรามฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้บนปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว นี่ถ้าเราจะตายให้มันดีถ้เวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีถ้าเขาเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่วนี่พประโสนดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีเท่านั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสี่เรล่านี้ยับยั้งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเข้ามาตอนนี้เมื่อคืนนี่เราพูดกันถึงอาการที่จะทรงประสนดาบันอันนี้ถ้าใครจะมาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าปสูดดาบันเนี่ยไม่ต้องทรงสมาธิหรือ,อยังไงทำไมจึงไม่ไดพูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าปสูดดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระใจตัวเองเขาไว้ ก็จงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในอารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรมกรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐานกราบรคุณความดีพระธารมปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรมานุสติกรรมฐานเราลึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านนึกถึงท่านเขาไว้ยอย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระบิมาทรงมอบให้แนะนำสั่งสอนเราระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏอยู่ว่าอยู่ครบถ้วนดีดีอย่างนี้เป็นศีลานุสติกรรมาฐานเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์้ิว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสมานุสติกรรมฐา,านเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยการปกติหรือตายด้วยอาาปปุยติเหตุก็ตามก็ื่อว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทาชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโกยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ เมื่พระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมดเราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนวาได้ะสมาธิจิตของพระโสดาบันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างก็หนึ่งพุทธานุสติ สองธรรมานุสติสามสังขานุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสม,มานุสติหกมรณนานุสตินี่การจเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การเรียกเป็นประสูดาบันมีกฎบังคับว่าถ้ารมจิตต่ำกว่าพระมฌานจะเป็นพระโสดาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไปได้ อย่างเลวที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติในฌานที่สี่นี้ปกติไม่ได้ปกติก็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้แต่ยามปกติธรรมดาถ้าพูดเราคุยเราทำงานอย่างนี้จิตต้องอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ นี่อารมณ์ปฐมปัชันเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมปัชญชันก็คือว่าเมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติทั้งหกจุดตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระนริานา์เราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดแก่บุคคลอื่นจะไปยุ่งใน่งจริยาของบ,บุคคลอื่นจะไปยุ่งในากายของบ,บุคคลอื่นจะไปติน,น่นติงนี่ว่าคนนั้นตายคนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการทนงตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสำหรับคนดีประเภทนี้ความจริงพระโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตน้นเป็นพระเด็กเด็ก ถ้าเป็นพระก็เร็วพระชั้นเลว็วถ้าเป็นคราวาสก็เป็นฆราวาสชัน้นดีแต่ถ้า,ารมณ์ก็เราสามรองปไปกว่าประสดาบันละถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระเดรจฉานปัดแต่ฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปในกิเลสเป็นพาลชนคนงโง่ โง่ก็อะไรโง่เขาไม่คุมความดีไม่สร้างไห้หาความสุขให้เกิดเจือตนทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงะโสดาวันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมองคลตื่นข่าวคำว่าไม่ถือมองคลตื่นข่าวกหมายความเขาเฮที่ไหนไปที่ไหนเขาลือที่โน่น,น,นดีไปที่โน่นที่นี่ดีมาที่นี่คนที่สุดหานดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก มีอารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่กลงอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันเริรับพระโสดาบันนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุขสุครโสดาบันยอมรับย่อมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญ ไม่ได้ใช่ไปนั่งนับถือต,ตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระองค์นี้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญเพราะท่าทนถือว่าเป็นสาสตรุตรพุทธจิโลรถฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้วจึงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพนางสาม,ามาวดี เมื่อพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์เริ่มบาดเท่าเธอจะส่งขอเข้ามาเพราะการหลงผิดลงโทษพนางสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกสอนไม่ทำอันตรายพนางพระเจ้าเทงนก้มลงจะกราบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ต้องไปขอเข้ามาต่อผิดได้เขาหม่อมฉันนี่การผิด ได้พระอริยเจ้าต้องขอเข้ามาตรงพระพุทธเจ้านี้ทะเกว่าขอก็เข้ามาต่อบมีได้ก็เพราะถือว่าพาระพุทธเจ้าเป็นพ่อฉะนั้นขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติพระกรรมฐานจงอย่านำความเร็วเข้ามาไว้ในจิตพริด้ทธว์สราบ ว่าสำนักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็นหน้าจะบ,คบุคคลผุ้ใดทำความดีเพียงใดน,นั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว อย่าความชั่วเข้ามากู้ความดีเข้ามากู้ความชั่วอันนี้อาภัยให้ไม่ได้พรพก,ก็ธเจ้ากับปฏิบัติอย่างนั้นดังนั้นขอท่านลายภาพปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้แต่ความจริงประโสดาบันนี้ให้ปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประโสดาบันนี้รู้สึกว่าจะเลวเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก จะเรวเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมดาเลยการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงอุปนณิพนั์เป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตายกิเลกก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดสินรักไปรักนอกขอบเขตของสิล อยากรวยก็รวยด้วยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครทำมาให้ก,กินตามปกติโกรธแต่เราไม่ประหัตประหารบุคคลอื่นหลงยังรักสวยรัะงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไม่ของ,งง่ายๆอยา่าปากพอกเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อนนี้ไปท่านทั้งหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในฐานะที่ครองผ้าขาสาวพัดสำหรับปัรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นพระว่ากกขอยกย่องว่า่านส่งความนี้ได้จัดก็เป็นความดีแล้ต่อจากนี้ไปขอทาอย่างไรส่ตั้งกายส่งดำรงจิตให้มัน กำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศาัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา